สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะไปทานอาหารที่ดอยผาหมีนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปทานร้านไหนดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาร้านที่อาหารอร่อยกันนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงร้านนะครับ ชื่อร้านดอยผาหมีนะครับ ช่วงเวลานี้ก็รอเมนูอาหารนะครับ ที่สั่งไปนะครับ จะไปรออยู่ชั้น2นะครับ ชั้น2นะครับบรรยากาศข้างบนนะครับ ชั้น2มีแขกนั่งทานข้าวกันนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็รอเมนูอาหารนะครับ มาชมวิวบรรยากาศที่นี่ก่อนนะครับ สวยมาก อากาศดีครับที่นี่อากาศดีครับ เพื่อนคนไหนที่สนใจมาเที่ยวก็มากันได้นะครับ หลุด นะฮะ นี่ครับมันเป็นเอกลักษณ์ของดอยนะครับ ดอยผาหมีครับ ครับ ตอนนี้อาหารก็มาครบแล้วนะครับ 5 รายการนะครับ อาหารของเขาน่ากินมากนะครับ สุดยอดนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาทานอาหารกันนะครับ อร่อยครับ ทีนี้เราก็ได้ไปทานอาหารที่ดอยผาหมี อาหารเขาอร่อยมากเลยนะครับ อิ่มมากเลยนะครับ ตอนนี้ท้องจะแตก หลังจากนี้เราจะไปเดินย่อยอาหารกันนะครับ ที่ขุนน้ำนางนอนนะครับ เราจะไปชมวิวและไปดูบรรยากาศที่นั่นกันนะครับ นี่เราก็มาถึงที่ขุนน้ำนางนอนแล้วนะครับ ครับ บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยนะครับผม เราจะไปชมวิวข้างในกันนะครับ ไป ครับ ใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ